หญิงแย้นะคะ
หยกนะคะ
PADA 5ค่ะ
PADA 5กันเนาะ
ไงได้อะไรจาก PADA บ้างคะ
คำถามดีมากเลยเจ๊อย่างแรกเนี่ยได้รู้จักเจ๊ไงได้พี่ชายพี่สาวได้ connection ครับ แล้วก็
แย้ก็เหมือนกันได้รู้จักกับหยกเนี่ยหยกก็แบบว่าสอนสิ่งดีๆให้กับแย้
เนาะ สิ่งดีๆทั้งนั้นเลยนะฮะ สิ่งไม่ดีเราไม่พูดกันการเรียนรู้เราเรียนรู้อะไรบ้างเจ๊
ดีๆ ใช่เพราะที่นี่speaker แบบหลากหลายมาก เรียนรู้สาขาอาชีพอื่นบ้าง ได้เปิดโลกอะไรอย่างงี้
จริงเจ๊เรียกว่าสากกระเบือถึงเรือรบเลยนะวันก็ตั้งแต่เทคโนโลยีเล็กๆ จนถึงวันก่อนที่เป็นบริษัทกล้องวงจรปิดระดับต้นของโลกเลยนะโอ้เรียกว่า
ค่ะ
speaker ที่นี่นี่สุดยอดมาก
ตั้งใจเรียนมาก
ๆ ผมก็การเรียนรู้ดี connection ได้เจ๊ต้องพูดเลยเรื่องปาร์ตี้
ตอนนี้แบบว่าทุกกลุ่มก็เตรียมตัวปาร์ตี้กันสุดฤทธิ์การแบบละลายพฤติกรรมกันค่ะก็อย่าลืมนะคะมาเรียน
เนาะ
PADA กันลองว่านอกเหนือจากวิชาการแล้วคืออย่างอื่นคือจัดเต็มจ้า PADA 6 นะ
PADA 6 นะครับ
พวกเราสองคนนะ รอรับน้องอยู่บอกเลยว่าเดี๋ยวเราสองคนจะมาเรียนซ้ำ
เราจะมาเรียนเหรอครับพี่
มาปาร์ตี้ซ้ำอะ
อ๋อโอเคมาปาร์ตี้ซ้ำแล้วเรามาเจอกันใน PADA
6 ค่ะ
6 นะครับ